ความขยันหมั่นเพียร เป็นทางมาแห่งความสำเร็จ เป็นวิริยะบารมี ที่นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลาย ต่างก็ประพฤติปฏิบัติสืบต่อกันมา โดยเฉพาะความเพียรในการขจัด กิเลสอาสวะออกจากใจ ซึ่ง เป็นภารกิจหลัก ที่สำคัญของมวลมนุษยชาติ ยิ่งถ้าหากเพียรพยายามชำระ กายวาจาใจ ให้สะอาด บริสุทธิ์มากเพียงใด เราก็จะมีโอกาส หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ จากความเป็นบาปเป็นทาสของพญามาร ได้มากเพียงนั้น ดังนั้น เราจึงต้องทุ่มเทชีวิตจิตใจ สั่งสมบุญ และเพียรพยายามในการนั่งสมาธิ เจริญภาวนากันให้มากๆให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในขุททกนิกายธรรมบทว่า หากว่าบุคคล มีธรรมประดับแล้ว เป็นผู้สงบแล้ว ฝึกตนแล้ว เป็นคนเที่ยงตรง เป็นพรหมจารี เลิกอาชญากรรมในสัตว์ทั้งปวง พึงประพฤติธรรมสม่ำเสมอ ผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นพราหมณ์ ผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นสมณะ ผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นภิกษุ สมณะคือผู้สงบกาย วาจาใจ มาตรฐานของสมณะที่ดี ต้องสงบกาย คือมีความสำรวม ไม่ขนองมือขนองเท้า ต้องอนุปฆาโต ไม่เข้าไปทำร้ายใคร นอกจากนี้แล้วเนี่ย สมณะยังต้องคำนึงถึง สมณสารูป คือจะทำอะไรก็ต้องให้ควรแก่สมณวิสัย คำนึงถึงปัณณติวัชชะ คือโทษที่เกิดจากประพฤติผิดพระธรรมวินัย ที่พระบรมศาสดาทรงบัญญัติไว้ และโลกวัชชะคือสิ่งที่ชาวโลกติเตียน สิ่งไหนที่ชาวโลกทำแล้ว ผิดกฎหมายบ้านเมือง สมณะก็ต้องงดเว้นอย่าไปทำ เนื่องจากแต่ละท้องถิ่น มีวัฒนธรรม หรือข้อวัดปฏิบัติที่แตกต่างกัน ฉะนั้น สมณะต้องศึกษาขนบธรรมเนียมประเพณีให้ดี สมณะต้องสงบวาจา คือ อนุปวาโท ไม่นินทาว่าร้ายใคร ไม่ยุยงใส่ร้ายป้ายสีกัน จะเป็นระหว่างพระกับพระ หรือพระกับฆราวาสก็ตาม มีแต่วาจาที่เป็นอรรถเป็นธรรม คุยแต่เรื่อง ที่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานอย่างเดียว สมณะต้องสงบใจ คือ ทำใจให้หยุดนิ่งเป็นสุขอยู่ภายใน สงบจากบาปอกุศล ตรึกนึกถึงธรรมะเป็นอารมณ์ ไม่ใช่ทำเป็นสงบแต่เปลือกนอกอย่างเดียว จิตใจของสมณะที่แท้ตั้งเต็มไปด้วยความ เมตตากรุณา ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อใคร ให้คุณอย่างเดียวไม่ให้โทษ การที่มีความสงบกาย วาจาใจทั้งสามประการนี้ จะส่งผลให้สมณะ มีความสงบเสงี่ยม สง่างามอยู่ในตัว ถ้าชมชายหนุ่มหญิงสาวทั่วไป ท่านใช้คำว่าสวยงาม แต่ถ้าจะชมสมณะ ท่านใช้คำว่าสง่างาม เป็นความงามที่สง่า และยังความเลื่อมใสศรัทธาให้เกิดขึ้น เห็นแล้วมีความเชื่อมั่นในคุณธรรมที่มีอยู่ในตัว ที่มีแต่ความอิ่มเอิบเบิกบานอยู่ในธรรม เป็นต้นบุญต้นแบบ ของชาวโลก ให้เห็นถึง อานิสงส์ของการประพฤติดี ปฏิบัติชอบ สมณะจึงเป็นมาตรฐานทางความประพฤติของชาวโลกทั้งหลาย สำหรับวันนี้นะ เราก็มารับฟังชีวิต สมณะ ของนิโครธสมณเณร ผู้จุดชนวนให้พระเจ้าอโศกมหาราช หันกลับมานับถือพระพุทธศาสนากันต่อนะจ๊ะ สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ ที่หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่พระเจ้าอโศก ทอดพระเนตรเห็น นิโครธสมณเณร เดินผ่านบริเวณพระราชนิเวศ เพียงได้เห็นก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส ในกิริยาการสงบ สำรวมของสมณเณร จึงนิมนต์ให้เข้ามาในพระราชมณเฑียร พระราชาอยากทราบว่า สามเณรจะเป็นผู้ รู้จักที่ที่ควรนั่งหรือเปล่า จึงตรัสเชื้อเชิญว่า ท่านทราบอาสนะที่สมควรแล้วก็จงนั่งเถิด สามเณรแลดูสถานที่อันเหมาะสม และก็คิดว่า ในที่นี้น่ะ ไม่มีภิกษุรูปอื่น จึงเดินเข้าไปใกล้บัลลังก์ ซึ่งยกเศวตฉัตรกั้นไว้ พระราชาทรงเลื่อมใสในความองอาจของสามเณร จึงนิมนต์ให้นั่งบนบัลลังก์ ทรงน้อมถวายอาหารทุกชนิด ที่เตรียมไว้เพื่อพระองค์ แก่สามเณร สามเณรรับภัตตาหาร พอยังอัตภาพของตนให้เป็นไปเท่านั้น เมื่อฉันเสร็จ พระราชาก็ตรัสถามว่า พ่อเณร รู้พระโอวาทที่พระบรมศาสดา ทรงประทานแก่พ่อเณรบ้างไหม สามเณรถวายพรว่า มหาบพิตร อาตมาภาพ รู้เพียงบางส่วนเท่านั้น ไม่รู้ละเอียดครอบคลุมทั้งหมด เพราะยังเป็นผู้ใหม่อยู่ พระราชาทรงรับสั่งว่า พ่อเณร ขอจงได้แสดงโอวาท ที่พ่อเณรรู้นะแก่โยมบ้างเถิด สามเณรก็ได้กล่าว หัวข้อธรรมะ เรื่อง ความไม่ประมาท ให้พระราชาได้สดับว่า อัปปมาโทอมตังปะทัง ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตายปมาโทมัจจโนปะทัง ความประมาท เป็นทางแห่งความตาย จากนั้นก็เทศน์ด้วยสำเนียงที่ไพเราะเพราะพริ้งทีเดียว นี่ขนาดถ่อมตนว่ารู้น้อยแล้วนะจ๊ะ แต่เทศน์ได้ยอดเยี่ยมมาก ไพเราะทั้งเบื้องต้น ท่ามกลางและเบื้องปลาย พระราชาพระได้สดับแล้วก็ปลื้มปิติ ในธรรมที่สามเณรน้อยได้แสดง ทรงรับสั่งว่า พระเณร โยมจะขอบูชากัณฑ์เทศน์ ด้วยการถวายภัตประจำแก่พระเณรวันละแปดสำรับ สามเณรถวายพระพรว่า มหาบพิตร อาตมภาพ จะถวายธุวภัตเหล่านั้น แก่พระอุปัชฌาย์ พระราชาตรัสถามว่าพ่อเณร ผู้ที่ชื่อว่าอุปัชฌาย์ของท่านคือใคร สามเณรถวายพรว่า มหาบพิตร ผู้ที่เห็นโทษน้อยใหญ่ และคอยตักเตือน ให้ระลึกไม่ให้ทำบาปอกุศล ชื่อว่าพระอุปัชฌาย์ พระราชาทรงรับสั่งว่าพ่อเณร งั้นโยมจะถวายภัตเพิ่มอีกแปดสำรับแก่พ่อเณร สามเณรก็ถวายพรว่า มหาบพิตร อาตมาภาพจะถวายภัตเหล่านั้น แก่พระอาจารย์ พระราชาตรัสถามว่า พ่อเณร ผู้ที่ชื่อว่าพระอาจารย์นี้คือใคร สามเณรถวายพรว่ามหาบพิตร ผู้ที่ให้อันเตวาสิกและสัตว์ที่วิหาริก ตั้งอยู่ในธรรมที่ควรศึกษา ในพระศาสนานี้ ชื่อว่าพระอาจารย์ พระราชาทรงรับสั่งว่าดีละพ่อเณร โยมมีจิตศรัทธาจะถวายภัตเพิ่มอีกแปดสำรับ เพื่อพระอาจารย์ของสามเณรด้วย สามเณรเป็นผู้ที่รักในการให้ทาน เป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว ก็ถวายพระพรว่า มหาบพิตร อาตมาภาพ จะถวายภัตเหล่านั้นแก่พระภิกษุสงฆ์ พระราชาทรงสงสัย ในคำที่สามเณรนำมากล่าว เลยตรัสถามว่า พ่อเณร ผู้ที่ชื่อว่าภิกษุสงฆ์นี้น่ะคือบุคคลเช่นไร สามเณรถวายพระพรว่า มหาบพิตร บรรพชาและอุปสมบทของอาจารย์ อุปัชฌาย์ของอาตมาภาพ และบรรพชาของอาตมาภาพ อาศัยหมู่ภิกษุใด หมู่ภิกษุนั้นชื่อว่าภิกษุสงฆ์ พระราชาทรงพอพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่ง จึงทรงรับสั่งว่า พ่อเณร โยมจะถวายภัตเพิ่มอีกแปดสำรับ สำหรับภิกษุสงฆ์ สามเณรยังทูลรับว่า ขออนุโมทนากับมหาบพิตรด้วย ในวันรุ่งขึ้น สามเณรยังได้อาราธนาภิกษุ สามสิบสองรูป เข้าไปภายในพระราชวัง เพื่อรับภัตตาหารจากพระราชา พระราชาเห็นหมู่ภิกษุสงฆ์แล้วก็เลื่อมใส จึงนิมนต์มาเพิ่มอีกสามสิบสองรูป ให้มาฉันภัตตาหารในพระราชวัง จากนั้นก็ทรงให้เพิ่มภิกษุมากขึ้นทุกๆวัน จากสามสิบสองเป็นหกสิบสี่ จากหกสิบสี่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดรูป เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นสองร้อยห้าสิบหกรูป ยิ่งเห็นภิกษุสงฆ์ มาเป็นเนื้อนาบุญมาก ก็ยิ่งปิติในมหาทานที่ได้ทำไป ได้ทรงตัดภัตของพวกนักบวชนอกศาสนาออก แล้วก็ทรงตั้งนิตยภัต ไว้สำหรับภิกษุหกแสนรูป ภายในพระราชนิเวศ เพราะความเลื่อมใสที่มีต่อนิโครธสมณเณรนั่นเอง ฝ่ายนิโครธสมณเณร ก็แนะนำให้พระราชา พร้อมทั้งเหล่าอำมาตย์ ข้าราชบริพาร ดำรงอยู่ในไตรสรณคม และให้สมาทานศีลห้า ท่านได้เข้าไปเทศสอนธรรมะ แนะนำการทำสมาธิภาวนา ในพระราชวังเป็นประจำให้ทุกคนดำรงมั่นอยู่ในพระรัตนตรัย เมื่ออายุครบยี่สิบปีบริบูรณ์ นิโครธสมณเณร ก็ได้บวชเป็นพระภิกษุ ผู้เป็นสมณะแท้อย่างแท้จริง เห็นไหมจ๊ะ ว่าอานุภาพของผู้ ได้ชื่อว่าเป็นสมณะแท้นั้น สามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจ ผู้ไม่ได้เลื่อมใสในพระศาสนา ให้หันมาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก ผู้ที่ได้ชื่อว่าสมณะนั้น จึงไม่ใช่เป็นเพียงแค่เอาผ้าเหลืองน่ะ มาห่มคลุมกายเพียงอย่างเดียว แต่ข้องเกี่ยวไปถึงจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ สงบนิ่งอยู่ภายในด้วย สมณะคือบุคคลต้นแบบในอุดมคติของชาวโลก คนดีและความดี หากมีอยู่ในที่ใด ย่อมทำให้ที่แห่งนั้นน่ะมีความสุข ไม่เพียงแต่เท่านั้น เรื่องราวของความดีและวิถีชีวิต ของคนดี ยังสามารถเป็นแรงบันดาลใจ ให้เกิดการทำความดีอย่างกว้างขวาง ต่อเนื่องไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนอย่างชีวิตของนิโครธสมณเณร ที่นึกถึงคราใดก็ปลื้มใจทุกที เพราะท่านเป็นต้นเหตุ ให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง มาถึงยุคของพวกเรา ดังนั้น เราต้องรักษาพระพุทธศาสนา ให้ยิ่งด้วยชีวิต และก็ตั้งใจปฏิบัติให้เข้าถึงพระธรรมกาย ภายในให้ได้ จะได้เป็นอายุพระพุทธศาสนากันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์